ระหว่างทางขึ้นช่องบกนะครับ เราจะมาเที่ยวน้ำตกจรวดครับผม อ้ายริช พากิน พาเที่ยวครับผม น้ำตกจรวด เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ น้ำตกจรวดครับผม นี่เลยครับ น้ำตกจรวดเป็นยังไง ไป เดี๋ยวอ้ายริช พากิน พาเที่ยว พาไปน้ำตกจรวดครับผม เดินเข้าไปนิดนึงครับผม เดินมาประมาณ 20 เมตรครับผม เราจะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ได้ยินไหมครับ น้ำตกจรวดครับผม มันจะเป็นจรวดยังไง น่าจะไหลปู๊ดเหมือนจรวด ไหลค่อยๆ เหมือนจรวดกำลังจะขึ้นครับผม ดูครับ น้ำตกจรวดครับผม อยู่ระหว่างทางครับผม เดินเข้ามาประมาณ 20 เมตร น้ำตกจรวดครับผม น้ำตกเล็กๆ สวยงามครับผม ดูครับ น้ำตกจรวดครับผม ไหลค่อยๆ ครับ จากด้านบนสู่ด้านล่าง นี่จะเป็นน้ำตกเล็กๆ โอ้ ตรงนี้เหมาะมาก ก่อกองไฟ ตั้งแคมป์ ดูครับ ดู โย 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 โอ้โห ป่าดงดิบเลยครับ ผมเลยไม่กล้าต่อไปต่อเลยครับ กลัวมาก แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะฮะ น้ำตกจรวดครับผม อ้ายริช พากิน พาเที่ยวครับผม ขอจบทริปการท่องเที่ยวน้ำตกจรวดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คราวหน้าอ้ายริชจะพาไปเที่ยวไหน ติดตามการท่องเที่ยวของอ้ายริชได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ